ละนอ เดือนเอ้ยเพันว่าเดือนสามคอยลมว้อยวอยพัดวีวี ฮอดเดือนสี่เฮาบุญพระเวทตัง ประจำไว้ทุกปีบุญพระเวทเพิ่นก้าวซี่เป็นบุญใหญ่มหาทานแต่โบราณเฮาพาเฮ็ดหีดข้องทำไว้ได้ร่วมใจกันตั้งชาดกยกเลือง เครื่องตั้งหมื่นตั้งแสนมีแบบแผนทำกันให้ถูกต้องเทียนพันน้ำมันหมื่นเข้าพันโกนอีกนั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดแล้วจึงได้เตรียมเครื่องมหาทานต้องอาศัยคนหลายจังสิเป็นไปได้ ของสำคัญเฮาจัดไว้มีหลายแนวหลายอย่าง เครื่องบูชา ต่างๆมีดอกโนดอกกล้วยไม้ทองใสทองซอมีหางแตนหางโตพองหางพึ่งกระพองกันใยแมงมุมดอกแสดงว่านั้นผ้าพระเวทแห่งงามหลายมีลวดลายสีสันแต่ละกันงามล้วนสิบสามกันครบถ้วนช่องขบวนการแห่ ทั้งคนหนุ่มคนแก่แห่กันจอบกันหลอนพากันแอนฟอนสะอ่อนเอ แม่นมวลลายชาวไทยเอ โอ้ย โอ้โอ้ ยชาวไทย
และในวันนี้เรียกว่ามหาทานบารมี ประเพณีบุญพระเวทร้อยเอ็ดประจำปีละโนทาน มาเด้อฝูงชาวบ้านชาวเมืองให้มา ห่วม รวมเอาบุญต่อตั้งประสงค์ให้ว่าแต่งท่านมีดอกจิกมีดอกจานบานสะพังในระหว่างเดือนสามห้อยเป็นพวงมาลัย ซอยกันละข้าวนี้ ประเพณีของเขาโบราณเฮาตั้งแต่ก่อนตาวันซ้อนมือนี่เฮานั้นในความท่าน ชินกรบุญแสงศิลปินพื้นบ้านก็มาความโฮมบุญกฤษณาบุญแสนก็ความกันละข้าวนี้ บารมีบุญล้นประชาชน น้อย ใหญ่ ได้เลิกดีพี่น้องเตรียมตั้งแห่ขบวนมหาชาติบอกไว้มีอยู่สิบสามกัน ในตำนานมหาเวสสันดรชาดกวามาลโนทาน ในตอนนี้ได้เวลาถึงแล้วเลิกดี ละยามแมนมีเสียงโหวดเสียงแค้นเสียงดนตรีเกือกองขบวนห้องแห่กันประชาชนทุกท่านในมาความทำบุญ รอถ้าชมขบวนงามแต่งเตรียมเด้อเอาไว้ มาเด้อฝูงชาวไทยประชาชัยทุกทุกทานชินกรบุญแสงศิลปินพื้นบ้านขอเชิญท่าน แม่นคอยชมขบวนได้ แม่นแห่ มา โอ้ย โอ้ยเด้อ โอ้ยละนา
ครับ ขบวนที่ผ่านท่านประธานในพิธีไปนะครับเป็นขบวน ทศพร เป็นขบวนกัน ที่พระนางผุสดี ได้ชิงบุญในสวรรค์และได้ทูลขอพรสิบประการจากพระอินทร์
Ladies and gentlemen, the following thirteen processions represent Prince Vesandon or Phra Vesandon birth story, which is divided into thirteen portions, with which each portion is done according to its outstanding events of his life.
The first portion is called Tosapon. The king of gods, Sakka, told the goddess Pusadi that she would be born into the human world. Pusadi asked for ten blessings, and one of these was that she be the mother of one who would eventually achieve perfection. This was granted, and she would become the mother of Phra Vesandon.
ครับในกันที่สองก็เป็นกัน หิมพานต์นะครับเป็นกันที่เล่าเรื่องราวของพระนางผุสดีได้จุติเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามันทราชและก็ได้อภิเษกเป็นมเหสีของพระเจ้ากรุงสัญชัยศรีวีรัตนครได้ประสูติพระโอรสและ ถวายนามว่าเวสสันดรครั้น พระเวสสันดรเจริญชนได้สิบหกพรรษาราชบิดาก็ยกราชสมบัติให้ครอบครองและตัดขอพระนางมัทรีราชธิดานะครับเป็นพระมเหสีแล้วก็มีพระโอรสหนึ่งองค์ชื่อชาลีพระราชธิดาหนึ่งองค์ชื่อกันหา ซึ่งกันหิพานนะครับพระเวสสันดรก็ได้บริจาคช้างปัจจัยนาคครับประชาชนสีพีโกรธไม่พอใจก็ขับไล่ให้ไปอยู่ที่เขาวงกตครับ
The second portion, Himaphan. Goddess Pusadi came to the human world to be born as the princess of King Matarat. Having grown up, she was married to King Sonchai of Sipi State, giving birth to a son called Vesandon. At the age of sixteen, King Sonchai offered the ascension to the throne to his son, Prince Vesandon, having him marry Princess Matsi, the daughter from Madras dynasty. The couple had two children. The first was called Prince Charlie, the last Princess Kanha. The portion narrates the great donation of the highly noble elephants, through which his action infuriated all citizens of C P State and caused him to be expelled together with the whole family from the palace to a remote mountain called Wongkot.
ครับในกันที่สามคือทานกัน เป็นตอนที่พระเวสสันดรบำเพ็ญสัตตมหาสดกทานนะครับโดยมีเรื่องย่อว่า พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนาง มัทรีชาลีและกันหาได้รับพระราชโองการให้ออกจากพระนคร แต่ก่อนจะออกจากพระนครนั้นพระเวสสันดรได้ทูลขอพระราชทานนะครับบำเพ็ญสัตตมหาสดกทานคือการให้ทานครั้งยิ่งใหญ่ได้แก่การบริจาคทานสิ่งของเจ็ดสิ่งสิ่งละเจ็ดร้อยประกอบไปด้วยช้างเจ็ดร้อยม้าเจ็ดร้อยโคนมเจ็ดร้อยราชรถเจ็ดร้อยนางสนมเจ็ดร้อยทาสหญิงเจ็ดร้อยและทาสชายเจ็ดร้อยครับ หลังจากที่บำเพ็ญสัตตสดกมหาทานเสร็จแล้วรุ่งขึ้นทั้งสี่กษัตริย์ก็ทูลลาพระชนกชนนีออกจากพระนครมุ่งสู่เขาคีรีวงกตต่อไปนะครับ
The third portion is Thanakan. Prior to leaving, Phra Vesandorn asked his father for the seven hundred notation, where he would get seven hundred each of the elephants, horses, cows, carriage, teenage girls, male slaves, female slaves. He donated large portions of these as he went to the mountain.
ในที่ขณะที่พระองค์ทรงราชรถม้านะครับกำลังจะเสด็จสู่ป่านะครับก็มี บรรดากษัตริย์ทั้งสี่นะครับ และก็มีพวกพราหมณ์กลุ่มหนึ่งนะครับที่วิ่งตามมาทูลขอ ราชรถนะครับพระองค์ก็ได้ พระราชทานราชรถม้าแก่